สวัสดีชาว hunter ทุกคนครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะอ่ะวันนี้คลิปก็ตรงตัวเลยนะครับผมนะฮะวิธีปลดล็อกอุปกรณ์ของแมวเหมียวนั่นเองนะครับผมนะ Palico Gadget นั่นเองนะครับผมนะโอเคฮะไม่ต้องพูดมากเลยฮะไปดูกันเลยว่าเราจะปลดล็อกอุปกรณ์แมวทุกอันได้เยี่ยงไรครับผม โอเคนะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยผมอยากจะพูดอะไรนิดหน่อยนะครับผมนะฮะเพื่อตัดปัญหาความงุนงงนะฮะบางคนเนี่ยไปจะไปปลด item นี้ไปถึงปุ๊บอ้าวไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นวิ่งไปตรงนี้ทำไมมันไม่มีเหตุการณ์แบบที่พี่บอกวะวิ่งไปตรงนี้ทำไมแบบดูใน YouTube ไปตรงนี้มันต้องเจอแมวตัวนี้สิอ่ะทำไมไม่มีเพื่อจะตัดปัญหาพวกนี้นะผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยทำตามนะทำสิ่งเหล่านี้ก่อนที่จะไปฟาร์มนะครับผมนะก่อนที่จะไปฟาร์ม item พวกนี้นะครับหรือปลดล็อก item พวกนี้นะฮะอย่างแรกสุดเลยนะฮะในการที่เราจะไปปลดล็อกพวกนี้นะฮะในการที่เราเข้า map ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Ancient Forest Wildspire หรืออะไรก็ตามเนี่ยควรจะมี เอ็น พี ซี ชื่อ Lynian Researcher อยู่ด้วยนะครับผมนะบังคับเลยไม่เอาควรเพื่อความชัวร์ต้องมี เอ็น พี ซี ตัวนี้อยู่ใน map นะครับผมนะเพราะว่า เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยเขาเหมือนเป็นตัวจั่วหัวเหตุการณ์อะยังไงคือถ้าเราเข้าไปคุยกับเขาใช่ไหมในแต่ละ map เนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยมึงรู้ปะวะไอ้หนูที่เนี่ยมันมีเจ้าถิ่นนะเว้ยคือถ้าเองไปคุยกับเจ้าถิ่นนะมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคือ dialogue ผมก็ไม่แน่ใจแหละแต่พอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยลงไปใน map ปุ๊บเนี่ยให้มั่นใจว่ามีตาลุงคนนี้อยู่นะครับพอมีปุ๊บเนี่ยเข้าไปคุยตาลุงก่อนเลยนะฮะเข้าไปคุยกับตาลุงก่อนเลยคุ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 ยมันอาจจะไม่มีอะไรขึ้นมาก็ช่างนะแต่เหมือนแบบมันเป็นตัวที่แบบ trigger เหตุการณ์นะไม่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะครับผมนะแล้วก็นะฮะถ้าเกิดว่าจะไป map ไหนเนี่ยกดเข้ามาที่ map ใหญ่นะ world map เนี่ยลองเช็คตาม map ต่างๆมันก็จะบอกใช่ไหมด้านล่างว่ามี researcher แบบไหนเนี่ยก็หาอันที่มี Lynian Researcher ก็ได้นะฮะก็ไปทำแบบนั้นก่อนแต่ถ้าเกิดว่าไม่กูอยากจะทำ Ancient Forest ถ้าเกิดไปแล้วมันไม่มีก็ไปออกมาเข้าใหม่นะฮะไปบินกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยจนมันขึ้นเป็น Lynian Researcher ค่อยเข้าไปทำนะครับผมนะนี่คืออย่างแรกนะสำคัญมากนะฮะ Lynian Researcher ต้องมีเขาคุยกับเขาก่อนจะเริ่มทำ quest นั่นเองครับผมโอเคนะหลังจากที่เรา make sure ว่า Lynian Researcher เนี่ยอยู่ใน map แล้วใช่ไหมถ้าเกิดเราไปคุยกับเขาอะไรทุกอย่างแล้วแล้วไปเริ่มทำ quest แล้วมันไม่เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นเงี้ยอย่าเพิ่งตกใจนะให้ลองกลับมานะฮะแล้วเดินสำรวจตาม map นะมันจะมีรอยที่ชื่อว่า Doodles นะครับผมนะเป็นแบบหิ่งห้อยเรามันก็จะไปแปะเป็นสีเขียวๆเนี่ยไปเก็บรอยพวกนี้นะฮะ Doodles นะฮะเก็บมาสัก สี่ห้า อันไอ้พวก Doodles พวกนี้มันเป็นรอยเหมือนเป็นรอยเท้าของแมวอะไรประมาณนี้เป็นร่องรอยของแบบชนเผ่าประจำถิ่นฮะเก็บมาสัก สามสี่ อันเก็บมาเสร็จปุ๊บนะครับกลับไปคุยกับ Lynian Researcher อีกรอบคุยเสร็จก็กองกลับมาทำ quest มันน่าจะปลดล็อกได้ปกติแล้วนะครับผมนะอันนี้คือ สอง trigger หลักๆ ที่ทำให้ quest ติดไม่ติดนะครับผมนะฮะลองทำสองอย่างนี้ก่อนนะครับผมนะฮะถ้าเกิดทำแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย อืมออกเข้าใหม่ลองรีเกมอะไรก็ว่าไปผมว่ามันน่าจะ bug นิดๆนั่นแหละแต่มันไม่น่าเป็นไปได้นะครับผมนะไม่น่าเป็นไปได้ทำสองอย่างนี้แล้วควรจะติดทั้งคู่นะครับผมนะควรจะทำให้ quest ติดแล้วนะครับผมนะอ่ะแล้วก็อย่างที่สามแนะนำให้เอาแมวไปด้วยไม่ใช่แนะนำต้องเอาแมวไปด้วยนะ quest พวกนี้มันต้องทำการแปลเกิดขึ้นนะคนที่จะคุยกับเจ้าถิ่นรู้เรื่องนะคือแมวของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พกพาลิโก้ติดตัวไปด้วยตลอดครับผมโอเคครับมาดูกันที่อุปกรณ์ชิ้นแรกกันเลยนะครับผมนะ Vigorwasp Spray นะก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ heal นั่นเองนะอันนี้เนี่ยเริ่มเกมมามันก็ได้เลยนะเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ปลดเองเพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดอะไรมากเราจะแตะผ่านไปเลยนะครับผมแล้วไปดูอันต่อไปกันเลยครับผมโอเคนะสำหรับชิ้นแรกที่เราต้องปลดล็อกมาเองนะนั่นก็คือนะ Flashfly Cage นั่นเองว่า gadget แมวกับดักนั่นเองนะครับผมนะอ่านะฮะแมวกับดักซึ่ง gadget อันนี้เนี่ยจะทำให้แมวของเราเนี่ยสามารถวางระเบิดแฟลชได้นะครับผมนะวาง trap สายฟ้าได้หรือกับดักสายฟ้าได้แล้วก็ใน Master Rank เนี่ยจะสามารถวางกับดักระเบิดได้นั่นเองนะฮะอ่าวิธีปลดล็อกเนี่ยให้เราไปปลดล็อกที่ Ancient Forest นะครับผมนะ map Ancient Forest นะโอเคฮะไปดูกันว่าเราจะปลดล็อกอุปกรณ์ตัวนี้ได้เยี่ยงไรครับผม โอเคนะทีนี้เรามาที่ Ancient Forest แล้วใช่ไหมอย่างแรกสุดนะ ให้วาร์ปไปที่แคมป์สิบเอ็ดนะให้วาร์ปไปที่แคมป์สิบเอ็ดนะครับผมนะแคมป์นี้เราควรจะปลดล็อกแหละเพราะมันปลดตามเนื้อเรื่องถูกปะเราก็วาร์ปไปที่แคมป์สิบเอ็ดนะฮะอ่ะทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องทางที่เราต้องไปเนี่ยแมวไอฐานทัพทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ที่แคมป์สิบเจ็ดนะซึ่งมันอยู่ชั้นสามนะฮะให้เรากด W นะอย่างผมกด W ปุ๊บปุ๊บมันก็จะไปชั้นสามชั้นบนสุดของ map นี้นะครับผมนะ ที่ที่ผมแนะนำให้ไปเนี่ยคือถ้าใครมีแคมป์สิบเจ็ดอ่ะ quest นี้มันจะง่ายมากแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าในมือใหม่ทั้งหลายเนี่ยยังไม่ได้ทำแคมป์สิบเจ็ดกันแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะ mark God Bug ตัวนี้นะมันจะอยู่ขวามือนะฮะไอ้ไอ้ติ่งตรงเนี้ยนะฮะอ่ะกด mark นะไม่รู้ในจอยกดอะไรนะแต่เนี่ยมันให้กด tab นะครับผมนะตรงนี้นะมันให้กด tab นะก็กด tab ป้างนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็วิ่งตามทางนะวิ่งตามทางนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดไปตรงจุดที่เราใกล้ๆถึงแล้วละกันนะว่ามันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นนะครับผมนะผมจะตัดคลิปไปตรงนั้นละกันนะครับผมนะอ่ะ โอเคนะพอเราวิ่งตามทางที่ที่เธอที่เรา mark ไว้เนี่ยพอมาถึงจุดจุดนี้เนี่ยฮะตรงที่เหมือนมันเป็นสะพานเถาวัลย์เนี่ยแล้วก็มี Thunderbug เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นนะครับผมนะวิ่งมาเรื่อยๆนะลองสำรวจนะฮะเนี่ยนะตรงที่มีเห็ดแมนดากอล่าตรงเนี้ยเนี่ยนะครับวิ่งขึ้นมาเนี่ยตามทางมาเรื่อยๆนะพอเรามาถึงซักตรงนี้แล้วเนี่ยนะเนี่ยซักแถวๆนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นเหมือนเป็นแมวเจ้าถิ่นอยู่แถวๆนี้นะครับผมนะไอ้ bug trapper อะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะบางคนอาจจะเห็นก่อนนะมันสุ่มอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าพอเราเริ่มเจอสะพานเถาวัลย์เนี่ยให้ให้เริ่มให้เริ่มสังเกตได้แล้วนะครับผมนะคือกล้องมันจะซูมเข้าไปเลยปุ๊บว่าเราเฮ้ยเจอ bug trapper ว่ะแล้วสิ่งต่อไปที่เราต้องทำนะฮะก็คือให้เราไปที่ฐานลับของเขานะตรงรังของเขาซึ่งตอนเนี้ยเรา tag ไอ้ God Bug ไว้อยู่ใช่ไหมก็ตามแมลงวันไปเลยนะไอ้แมลงวันว่ะหิ่งห้อยนะฮะอ่ะ นี่คือตรงที่เรา tag นะแล้วก็นะครับผมนะฮะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสองแง่งอย่างนี้เห็นปะถ้าไปทางซ้ายมือเนี่ยนี่คือนะวิธีการปลดล็อกแคมป์สิบเจ็ดนะฮะก็เข้าไปปลดล็อกซะชีวิตจะได้ง่ายนะครับผมนะหลังจากนี้นะจากตรงแคมป์สิบเจ็ดเนี่ย ตรงนี้นะให้เรามาตรงนี้นะไอ้ตรงที่มีเถาวัลย์เนี่ยนี่คือวิธีไปรังของพวกมันนะให้กระโดดข้ามเถาวัลย์ไปนะโหนเถาวัลย์ไปนะฮะปั๊บนะฮะ ปั๊บ แล้วก็ตามทางไปเลยนะครับผมนะตามทางไปเลยเนี่ยนะฮะอ่ะขึ้นเถาวัลย์ตรงนี้นะฮะปึ๊บ ปีนเถาวัลย์ใหญ่ขึ้นนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะ fast forward นะเพราะมันไม่มีอะไรปุ๊บปุ๊บ อ่ะโอเคทีนี้ขึ้นมาจนสุดนะเราก็จะเจอกับเหล่า Bug Trapper นั่นเองนะครับผมนะเข้าไปคุยกับเขานะฮะแล้วก็เหมือนเหมือนบอกเขาก็จะบอกว่าเจดอมึงแม่งโหดจัดแล้วก็ให้รางวัลมาเป็น Flashfly Cage นั่นเองนะครับผมสำหรับอันนี้ไม่มีอะไรแค่นี้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะใครที่ทำอะไรแล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่ติดมาเจอพวกนี้แล้วมันไม่ให้ quest อย่าลืมทำตามที่ผมบอกนะฮะ Lenient Researcher แล้วก็ Doodles ครับผมสำหรับอุปกรณ์ต่อไปนะคือ Shieldspire นะฮะแน่นอนนะตามรูปร่างเลยมันคือโล่ถูกไหมมันทำให้นะฮะแมวของเราเนี่ยสามารถแทงมอนได้ด้วยการใช้โล่นะฮะแล้วแมวเนี่ยมันจะล่อให้ monster เนี่ยมาตีพวกมันเยอะขึ้นนะครับผมว่าเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจนะพอมันมาตีเนี่ยปุ๊บมันก็จะโล่เนี่ยกระแทกกลับปั้งอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ใน Master Rank เนี่ยมันสามารถวางเหมือนเป็นตัวตุ๊กตุนนะที่จะล่อมอนให้มาตีตัวนั้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมเหมาะสำหรับการแทงการเบี่ยงเบนความสนใจของ monster นั่นเองนะครับผมนะวิธีปลดล็อกนะให้ไปปลดล็อกที่ Wildspire Waste นะครับผมนะ map Wildspire Waste นะฮะแล้วก็ไปดูวิธีปลดล็อกกันครับผมโอเคนะทีนี้เราก็มาที่ Wildspire Waste แล้วนะครับมาถึงปุ๊บเปิด map นะตอนนี้ผมอยู่แคมป์หนึ่งเราต้องไปที่แคมป์สิบห้านะฮะสำหรับคนที่ยังไม่มีเนี่ยเราก็ mark อะไรใกล้ๆแถวนั้นก็ได้เอานี่ก็ได้อะ herb เนี่ยอะปึ๊บเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปตรงนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะ warp ไปเพื่อความรวดเร็วนะครับผมแป๊บเดียว โอเคนะทีนี้เราก็วิ่งมาตรงที่เรา mark ไว้นะผม mark herb ตรงนี้ไว้เห็นไหมมาถึงปุ๊บนะฮะอ่ะมันจะเป็นทางตรงเนี้ยที่แมวมันลงไปเป็นหลุมอ่ะเราก็ลงตามแมวไปเลยนะครับผมนะลงตามแมวไปเลยนะฮะเสร็จปุ๊บก็ไปตามทางนะอ่ามีทางเราก็วิ่งตามไปพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเห็นขวามือนี่ไหมเนี่ยคือทางเราต้องไปแต่ข้างหน้านะเป็นแคมป์สิบห้านะไปปลดล็อกกันด้วยก็ดีนะครับผมนะนี่คือแคมป์สิบห้านะอ่ะกลับขึ้นไปนะไม่มีอะไร เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงที่มันมีลูกเนี่ยอะไรเนี่ยนะอ่ะ Blight Moth เรืองแสงเนี่ยเราเข้าไปนะฮะ นี่คือรังของเจ้าถิ่นนะครับผมว่าแมวเจ้าถิ่นนะ The Protectors นะครับผมนะเข้าไปคุยกับเขาเขาก็จะให้ quest มานะถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็น Delivery Quest ไม่ก็ Bounty Quest นั่นแหละผมจำไม่ได้น่าจะ Bounty นะฮะก็คือให้เราเนี่ย ไปจับพวกตัวแบบเนี้ยใน map นี้นะฮะเนี่ยมันจะมีตัวแบบเนี้ยโผล่ขึ้นมานะเปิด map ปุ๊บนะฮะมันจะเป็นโลโก้แบบนี้เลยนะฮะ Protector แบบนี้ได้เลยนะฮะก็ให้เราเนี่ยไปหานะครับผมนะเปิด map หาเลยพอเจอถ้าเจอตรงนี้เราก็ mark อ่า mark เสร็จก็ว่าไปหาเลยแล้วก็จับนะวิธีจับก็คือใช้ตะข่ายนะฮะใส่เนี่ย capture net นะครับผมนะฮะ แล้วก็ยิงจับแบบนี้เลยนะผมนะเข้าไปใกล้ยิงจับแต่ประเด็นคือการที่จะจับพวกเนี้ยเราต้องย่องเข้าไปใช่ไหมพอย่องเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบเขาเห็นเราเขาก็จะหนีแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เอาผ้าคลุม ghillie มาด้วยนะครับผมนะจะได้สามารถใส่แล้วก็เข้าไปใกล้ๆอย่างนี้เลยพอเข้าไปปุ๊บเช่นเคยนะฮะตะข่ายจับปั๊บนะครับผมจับให้ครบน่าจะมีอยู่ประมาณสามตัวนะสามตัวเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ตาม map เนี่ยนะฮะก็เอาให้ครบสามตัวเสร็จปุ๊บก็เข้าก็กลับมาคุยกับชาวแก๊งนะฮะคุยเสร็จเขาจะบอกโอ้ยเจ๋งว่ะมึงแม่งจับพวกกูได้ด้วยเอาโล่มาเป็นรางวัลเอาก็จะให้โล่มาเป็นรางวัลนะครับผมก็เป็นอันจบ quest นี้นะครับผมง่ายๆเลยครับผมสำหรับชิ้นต่อไปนะคือ Coral Orchestra นั่นเองนะฮะเป็นอุปกรณ์นะที่ทำให้แมวของเราเนี่ยสามารถ buff นะฮะ buff Hunter ได้นะครับผมนะมี buff มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมนะวิธีปลดล็อกนะให้ไปปลดล็อกที่ Coral Highland นะครับผมนะไปที่ Coral Highland ส่วนวิธีปลดล็อกจะเป็นยังไงไปดูกันครับผมโอเคนะทีนี้เราก็มาถึง Coral Highland แล้วนะครับอย่างแรกสุดเลยถ้าเราอยู่แคมป์หนึ่งใช่ไหมให้เปิดแคมป์สิบสองก่อนนะครับ warp ไปเปิดแคมป์สิบสองเลยนะครับผมนะฮะผมจะ warp ไปเลยนะใครที่ยังไม่เคยนะครับผมนะก็ กดให้มันเป็นชั้นสองนะฮะ แล้วก็มันเนี่ยมันจะเป็นแง่งนะฮะแง่งตรงเนี้ยอาจ mark อาจจะ mark อ่า water moss ก็ได้นะฮะแล้วก็วิ่งมาอะไรประมาณนี้ผมจะ warp ไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับผมนะฮะอ่าโอเคเรามาถึงแล้วเสร็จปุ๊บจากแคมป์สิบสองใช่ไหมเราก็เดินออกไปนะมุดออกไปไม่ใช่เดินออกไปมุดออกไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับผมนะทำการเลี้ยวขวานะครับ มาถึงปุ๊บก็จะเป็นลานแบบนี้นะฮะให้เรากระโดดลงไปจนถึงข้างล่างสุดนะกระโดดทีเดียวก็น่าจะถึงเลยนะฮะเนี่ยมันจะเป็นสามแยกนะฮะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะถ้าใครยังไม่ได้ปลดล็อกคือเราจะเจอกับแก๊งชาวถิ่นนะที่เขากำลังขี่ชามอสอยู่นะฮะสามตัวนะเป็นแบบเจ้าถิ่นที่กำลังขี่ชามอสอยู่นะฮะให้เราทำการเอาชนะเขานะครับผมนะทั้งสามตัวเลยเสร็จปุ๊บเขาจะหนีนะฮะให้เราตามไปนะให้เราไปทางนี้นะฮะเนี่ยนะฮะที่มันจะมีมูมูอ่ะมีรูให้ลุดนะครับผมได้มูให้ลุดที่อะไรมีรูให้มุดนะครับผมนะก็ไปนะฮะ ตามทางไปเลยเดี๋ยวผมจะ fast forward นะให้วิ่งตามผมไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเคนะหลังจากที่เรามาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็เข้ามาคุยกับเจ้าถิ่นนะเผ่า Trooper นะครับผมนะพอเข้ามาคุยปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาก็จะให้ quest มาเป็น optional สองเอ่อ quest optional low rank สี่ดาวนะฮะให้ไปตีซีซียะขู่สองตัวนะครับผมนะก็ไปจัดการนะครับผมนะพอจัดการเสร็จก็กลับมาคุยกับเขานะครับผมนะเขาก็จะให้รางวัลแบบเจ็ดแค่มึงเจ๋งสัตว์เลยว่ะจัดสองเขาก็จะให้มาเป็นหอยสัง Coral Orchestra นั่นเองนะครับผมนะใช้ไว้ buff ทีมของเราง่ายๆครับผมประมาณนี้ฮะต่อไปนะจะเป็น gadget ในตำนานนะครับ Plunderer Blade นั่นเองนะฮะ gadget ที่ใช้ไว้ขโมยชิ้นส่วนต่างๆของ monster นะครับใช้ในการฟาร์มได้ดีมากๆนะครับผมนะฮะวิธีการปลดล็อกง่ายๆฮะเราจะปลดล็อกที่ Rotten Vale นะครับผมเราจะปลดล็อกที่ Rotten Vale นะซึ่งเรานะฮะ ต้อง trigger quest ของโอโดการอนนะครับผมนะการกินอาหารของโอโดการอนผมเคยทำวิธีปลดล็อกไว้แล้วในคลิปเก่าอันนี้นะวิธีหา rare item นะครับผมนะวิธีหา rare item เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาโซนเอาช่วงหน้า section หน้ามา copy paste ลงตรงนี้เลยไปดูกันครับผม พอเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยนะให้ไปหาเจ้าลุงคนนี้นะ Lynian Researcher เนี่ยนะฮะ Lynian Researcher เนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่อยู่ตรงนี้นะให้เราไปหาเขาที่นะฮะ Area สิบสามนะฮะ Area สิบสามคือตรงนี้นะฮะนี่นะแถวๆนี้ก็คือรังของโอโดการอนนะนะอ่ะเราก็วิ่งไปไปดูว่าจะเจอไหมซึ่งในเนี้ยผมอาจจะไม่เจอแล้วเพราะว่าผมทำทำ quest ไปแล้วนะปลดล็อกไปแล้วนะผมจะพาไปก็คือจากแคมป์สิบเอ็ดเราลงมาแล้วก็วิ่งไปทางนี้นะฮะวิ่งไปทางนี้วิ่งไปเรื่อยๆไปที่ area สิบสามนะครับผมนะฮะ ซึ่งตะลุงเนี่ยนะมันมีสิทธิ์ที่จะอยู่ตรงนี้นะฮะอ่ะตรงนี้บางทีมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนะฮะอ่ะบางทีเขาก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนะ ให้เราลองวิ่งเข้ามาดูนะลองหาดูนะถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วไม่เจอปุ๊บก็ออก Exhibition แล้วเข้าใหม่นะวนอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่านะฮะเราจะสามารถเจอเจ้าลุงอ่ะ Lynian Researcher หรืออะไรก็ตามเนี่ยใน Area สิบสามนะครับทำงี้วนไปเรื่อยพอเจอปุ๊บพอเราเข้าไปคุยเนี่ยมันก็จะเริ่มเหมือนเป็น quest เล็กๆนะเป็น quest เล็กๆที่แบบให้ทำนะฮะอ่ะหลังจากที่แบบเราคุยเสร็จปุ๊บใช่ไหมสิ่งที่เราทำต่อไปก็คือให้เราเนี่ยตามโอโดการอนไปนะอ่ะโอโดการอนเขาจะออกจากรังแล้วเขาก็จะวิ่งไปทางนี้ใช่ไหมสิ่งที่เราต้องการก็คือให้เขาเนี่ยไปคาบศพเลเกียน่ากลับมาที่รังนะฮะอ่ะ ให้ให้เขาไปคาบศพเลเกียน่ากลับมาที่รังนะเขาจะไปประมาณตรงเนี้ยโซนประมาณตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาไปมันเป็นโซนที่ มันจะเหมือนมีไอไอร้อนเหมือนไอพิษเยอะๆแถวๆเนี้ยเดี๋ยวผมพาวิ่งไปให้ดูแล้วกันอ่ะ เนี่ยเห็นไหมอ่ะนี่ไงพอดีเลยให้เนี่ยให้เจอโอโดการอนนะเขาจะคาบคาบศพเลกิน่าไปเห็นป่ะอ่ะให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็อย่าเพิ่งไปอย่าอย่าสู้เขานะให้ค่อยๆตามนะพอเขาคาบศพไปอย่างเงี้ยแปลว่าโอเคเหตุการณ์เนี่ยมันถูก trigger ละ quest มันกำลังจะเริ่มละก็พอเขาคาบศพไปแล้วก็กลับไปที่หลังก็คือ area สิบสามเหมือนเดิมนะฮะอ่ะให้กลับไปที่เดิมนะวิ่งกลับไปที่เดิมนะครับผม อ่ะทีเนี้ยพอเราวิ่งกลับมาที่เดิมใช่ไหมกลับมาที่รังเนี่ยมันจะมีศพของเลเกน่าอยู่ตรงนี้นะอ่ะเห็นป่ะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะมีแมวเหมียวน้อยนะที่เป็นชนเผ่านะฮะกำลังเหมือนแบบมาสำรวจศพเลเกน่าก็ให้เราวิ่งเข้าไปนะพอวิ่งเข้าไปถึงปุ๊บแมวเหมียวเขาจะหนีนะฮะอ่ะแมวเหมียวเขาจะหนีให้เราตามแมวเหมียวเข้าไปนะฮะอ่ะซึ่งนะฮะเราจะไปตรงนี้นะฮะให้วิ่งย้อนกลับออกมาจากรังนะอ่าวิ่งย้อนกลับออกมาจากรัง เสร็จปุ๊บพอถึงตรงนี้ให้เลี้ยวขวานะฮะอ่ามันจะมีรูให้เรามุดลงไปตรงนี้เห็นปะอ่ามันเป็นเป็นรูเล็กๆเนี่ยเราสามารถคลานเข้าไปได้นะฮะอ่าคลานเข้าไป ปึ๊บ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 นะฮะ อ่าแล้วเข้ามาตรงนี้นะฮะคลานเข้ามาเลี้ยวขวาเนี่ยมันคือตรงเนี้ยผมปลดล็อกแล้วมันเลยมีกลุ่มแมวอยู่จริงๆมันจะไม่มันจะมันจะไม่ควรมีนะมันจะเป็นแมวพอเราเข้าไปแล้วเขาจะหนีนะฮะอ่ะสิ่งที่ให้เราทำเนี่ยก็คือนะฮะให้เราวาง raw meat ไว้ตรงนี้ เนี่ยฮะจริงๆมันจะสามารถวางได้นะให้เราวางเนื้อสดไว้ล่อให้แมวเข้ามานะฮะอ่าเห็นไหมเห็นเจ้าแมวข้างบนนะไหมน่ะคนนั้นน่ะคือคนที่จะเอา Plunder Blade ให้เราเห็นป่ะเขาถืออยู่อ่ะเนี่ยนะฮะถ้ายังไม่ได้ทำ quest ให้เอา raw meat มาวางตรงนี้นะเราสามารถวางล่อได้นะหลังจากนั้นปุ๊บให้เราใส่นะฮะใส่ Ghillie Mantle นะอ่าแล้วก็ใช้ตะข่ายใส่ตะข่ายซะเสร็จปุ๊บเจ้าแมวตัวนั้นอ่ะมันจะวิ่งมากิน raw meat นะพอกิน raw meat ปุ๊บเราก็จับ ทำการจับนะฮะชึบนะฮะอ่าทำการจับแมวอะไรก็ว่าไปพอจับเสร็จปุ๊บ quest ก็จะเป็นอันสำเร็จนะฮะอ่าเราก็จะได้ Plunder Blade มาครับผมถ้าเกิดว่าผมพูดแล้วมันงงเพราะว่าผมทำ quest ไปแล้วอ่ะลองไปหาดูใน Google นะมันมีเต็มไปหมดเลยวิธีปลดล็อกนะผมก็ลองดูได้ครับผมโอเคนะฮะเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ gadget ชิ้นสุดท้ายนะฮะ Meowlotov Cocktail นะฮะอ่าหรือว่าปืนใหญ่ของแมวนั่นเองนะครับผมนะ gadget สำหรับทำ damage โดยเฉพาะนะครับผมนะดีมากๆเป็นหนึ่งในอันที่ผมคิดว่าดีที่สุดเลยนะครับผมนะฮะแต่ความเหี้ยคือวิธีปลดล็อกนะฮะแม่งจังไรจัดๆเลยนะครับผมนะแม่งจังไรจัดๆเลยนะฮะอ่ะมาดูกันว่า ไอ Meowlotov Cocktail เนี่ยมันต้องปลดล็อกยังไงนะครับผมนะฮะอย่างแรกสุดเลยนะครับผมนะเราจะต้องขึ้น high rank ก่อนแล้วก็ต้องปลดล็อก Elder Recess นั่นเองนะเพราะว่า map Elder Recess เนี่ยคือ map ที่ใช้ปลดล็อก gadget อันนี้นะครับผมนะถ้าเรายังไม่มี Elder Recess เนี่ยยังไม่สามารถปลดล็อกอันนี้ได้ก็ให้เล่นไปเรื่อยๆจนมันปลดล็อก map Elder Recess นั่นเองนะครับผมนะหลังจากเราปลดล็อก map Elder Recess แล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะผมนะเดี๋ยวไปดูกันครับผมโอเคนะสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยคือเราต้องไปรับ Bounty Quest อันใหม่ก่อนนะฮะโดยที่เราจะรับจาก Lynian Researcher นั่นเองนะครับผมนะอ่ะสำหรับคนที่มี Iceborne แล้วอ่ะมันตำแหน่งของ เอ็น พี ซี มันอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงถ้าเกิดว่าไม่มี Iceborne หรือว่ามี World อยู่อย่างเงี้ยนะฮะยังไม่ได้ไป Iceborne เนี่ยเขาจะอยู่ตรงโซนที่มันเป็นโซนปลูกผักใน Trade Yard ของ Astella นะฮะอ่ะ warp ไปที่ Trade Yard วิ่งไปทางซ้ายขึ้นกระไดมาเนี่ยเขาจะยืนอยู่แถวๆนี้นะครับก็ไปคุยกับเขานะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่มี Iceborne แล้วเนี่ยนะให้ไปที่ห้องประชุมใหญ่นะฮะมันคือคนที่ให้กล้องถ่ายรูปเราอ่ะคนเดียวกันนะไอ้นักไอ้ researcher คนนั้นแหละไปคุยกับเขานะก็จะได้เป็น Bounty Quest มาชื่อว่า Cultural Exchange นะฮะกาจาลากา Linguistic นะฮะก็คือการเรียนภาษาของกาจาลากานะสิ่งที่เราต้องการจะทำก็คือเป็นมิตรนะผูกสัมพันธไมตรีการทูตกับกาจาลากานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เรียนภาษานะโดยที่เราเนี่ยต้องเก็บนะฮะเป็น track ของกาจาลาก้ามีทั้งหมด สิบ อันนะครับผมนะซึ่ง track พวกนี้หาจากไหนนะฮะมันจะกระจัดกระจายอยู่ทุกที่นะครับผมนะในทุก map นะ Ancient Forest Wildspire มีหมดนะครับผมนะต้องเก็บให้ได้ สิบ อันนะมันจะชื่อว่ากาจาลาก้า Doodles นั่นเองนะครับผมนะไปเก็บพวกนี้นะมันมี trick อยู่นะฮะผมเข้าใจว่ามันวุ่นวายนะวิธีการเก็บเนี่ยมันมี trick อยู่นะอย่างแรกสุดเลยให้ทำตามนี้นะฮะเปิด map เหมือนเคยนะเปิด map นะฮะแล้วก็ map นั้นนะควรจะมี Lynian Researcher นะครับผมนะอ่า map นั้นเนี่ยควรจะมี Lynian Researcher เข้าไปใน map นั้นนะครับผมนะแล้วก็หานะฮะหาว่า Lynian Researcher ตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนของ map นะครับเราเปิด minimap นะครับผมนะเจอปุ๊บเนี่ยก็ mark แล้วก็วิ่งไปหาเขานะฮะตรงโซนโซนนั้นน่ะจะมีอย่างน้อยประมาณ สาม อันนะครับผมนะให้ลองวิ่งอยู่โซนโซนที่เขาอยู่เนี่ยเราจะเจออย่างน้อยเนี่ยประมาณ สองถึงสาม อันนะครับผมนะถ้าเก็บเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วไม่เจอเนี่ยก็ย้าย map เช่นเคยหา map ที่มี Lynian Researcher นะฮะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ สิบ อันนะครับผมนะเก็บให้ได้ครบ สิบ อัน แล้วก็กลับมาคุยกับเขานะครับผม พอกลับมาคุยปุ๊บนะเขาก็จะให้เป็น quest bounty เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง quest นะครับผมนะก็คือ Cultural Exchange กาจาราก้า Linguistic สอง นะครับผมนะภาคสองฮะซึ่งภารกิจง่ายๆนะให้เราเนี่ยไปสืบไปค้นหานะฮะที่อยู่ของเหล่ากาจาราก้านะฮะว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับผมนะทีนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำยังไงนะครับผมปะโอเคนะเรากลับมาที่ Elder Recess นะครับผมนะฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือ warp ไปแคมป์แปดนะฮะไปเปิดกันด้วยนะครับผมนะ warp ไปแคมป์แปดนะฮะโอเคทีนี้พอถึงแคมป์แปดปุ๊บนะให้เราออกจากแคมป์นะออกจากแคมป์ไปนะครับผมนะฮะ เสร็จปุ๊บนะฮะดูตูดเสร็จปุ๊บนะฮะออกจากแคมป์ปุ๊บให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้ายแล้วก็กระโดดลงมาตรงนี้นะฮะ Lynian Researcher เนี่ยเขาจะอยู่แถวแถวนี้เลยนะครับผมนะถ้าเปิด map เนี่ยมันคือแถวแถวเอ่อเนี่ยนะฮะ Excite Room นะครับ Excite Room นะฮะ ก็มาคุยกับเขาตรงนี้นะเขาก็จะบอกโอเคไปทำภารกิจซะไปหาที่อยู่ของกาจาลาก้านะฮะแล้วเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำก็คือ สิ่งที่เราต้องเอามานะฮะก็คือ Ghillie Mantle นะครับผมนะใส่นะเพื่อความง่ายในการทำภารกิจนะครับผมนะฮะก็วิ่งไปตามทางทางนี้เลยนะครับผมนะวิ่งไปเลย เสร็จปุ๊บพอเราลอดตรงนี้มาเราจะรู้สึกเลยใช่ไหมว่าเราเห็นเนี่ยที่อยู่ของกาจาลาก้านะฮะอ่าตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับผมนะให้ใส่ Ghillie Mantle แล้วก็ย่องเข้าไปนะครับผมถ้าไม่ใส่เนี่ยพอเขาเห็นเราปุ๊บเนี่ยเขาจะทำการต่อสู้กับเรานะทำให้เราเข้าไม่ได้นะให้เราใส่ Ghillie Mantle แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะกาจาลาก้า Hideout เนี่ยนะฮะ เข้าไปถึงปุ๊บนะก็เข้าไปคุยกับชาวแก๊งนะครับผมนะเขาก็จะมอบรางวัลของเราเนี่ยเป็น Meowlotov Cocktail นั่นเองนะครับผมนะง่ายๆ แค่นี้เลยนะครับผมนะง่ายๆ แค่นี้เลยนะฮะอ่าแล้วก็เราสามารถ warp กลับมาที่นี่ได้ทุกเมื่อนะฮะเนี่ยนะพอ swap นะฮะ warp กลับมาได้ง่ายๆ ใสๆเลยนะครับผมนะฮะฟืบนี่ก็แค่นี้นะสำหรับ Meowlotov Cocktail นะครับผม ต่อไปจะเป็น gadget อันสุดท้ายที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Iceborne นะครับผมนะก็คือนะฮะ Trailraider Signal นั่นเองนะครับผมนะทำอะไรได้นะก็คือว่า ถ้าเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยนะแมวของเราเนี่ยมันจะวางเหมือนเป็นคบไฟอ่ะเหมือนเป็นกองกองเพลิงอ่ะเหมือน เอส โอ เอส นะจุดควันนะเรียกพวกให้มาช่วยนะแล้วแมวแถวนั้นอ่ะมันก็จะวิ่งมาช่วยเรานะฮะอย่างเงี้ยเข้ามาเป็น Miner Cat เนี่ยเขาก็จะเข้ามาแล้วก็มาช่วยเราตีนั่นเองนะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะโซโล่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะง่ายๆนะฮะแล้วเราปลดล็อกยังไงนะครับผมแน่นอนเราต้องมี Hall Force Reach ก่อนนี่คือเป็น gadget ที่ได้จาก map นี้นะเสร็จปุ๊บพอเราได้ทุกอย่างแล้วเนี่ยให้เรานะกลับไปคุยกับเจ้าเดิมเลยนะครับ Lynian Researcher นะฮะไปคุยกับตาลุงคนนี้นะแล้วเราเนี่ยก็จะได้นะเป็น Bounty Quest มาอีกเช่นเคยนะครับผมนะเป็น Bounty Quest มาอีกเช่นเคยนะฮะซึ่ง quest นี้นะสิ่งที่เขาต้องการให้เราทำนะก็คือทำการฆ่านะหรือว่าล่า monster ตัวใหญ่เนี่ยต่อหน้าเผ่าโบโบ ผมก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะโบอาโบอาบ้าต่อหน้าไอไอตัวพวกเผ่าพวกเนี้ยนะฮะล่าให้เสร็จนะฮะหมายจะจับก็จับจะฆ่าก็ฆ่าต่อหน้าพวกนี้นะครับผมนะฮะซึ่งพอเรา warp ไปที่แคมป์ที่ Hall Force Reach ปุ๊บเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยนะฮะแคมป์หนึ่งเลยก็ได้นะฮะเออแถวๆนั้นน่ะลุง Lynian Researcher เขาจะยืนอยู่แถวนั้นนะครับผมนะพอคุยกับเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเราวิ่งไปไหนมันจะมีแก๊งแก๊งโบโบเนี่ยประมาณ สามสี่ ตัวเนี่ยตามตูดเรานะฮะแบบคอยจะดูว่าแบบ step การสู้ของเรามันเป็นยังไงนึกออกไหมอ่ะพอเจอ monster ตัวใหญ่นะก็อย่าง Beotodus ก็ง่ายๆ ก็ฆ่าเสร็จปุ๊บนะพอฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะฮะให้ warp กลับมาที่แคมป์นะเราก็จะมีเหมือนเป็นแบบนักการทูตของไอ้เผ่าโบโบเนี่ยเขาก็จะมาคุยกับเราว่าแบบเฮ้ย เฮียมึงเจ๋งว่ะงั้นกลับไปบ้านกูหน่อยกลับไปฐานกูหน่อยไปคุยกันหน่อยได้แบบอยากคุยด้วยหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะให้เรานะครับผมนะฮะให้เราวิ่งมาแถวๆนี้นะฮะโซนสองเนี่ยนะฮะใน map นะฮะโซนสองนะฮะมาแถวๆนี้นะครับผมนะวิ่งมาแถวๆนี้นะฮะพอมาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเป็นเหมือน Winged Drake ไอ้มังกรที่มันบินอยู่บนฟ้า ก็ให้ทำการใช้ Crush Claw เนี่ยโหนนะฮะโหน Winged Drake แล้ว Winged Drake เนี่ยมันก็จะพาเราไปที่ฐานทัพของพวกโบโบนั่นเองนะครับผมนะฮะมันก็จะบินขึ้นไปเลย พอไปถึงฐานทัพปุ๊บเนี่ยก็เข้าไปด้านในนะฮะเข้าไปด้านใน พอเข้าไปด้านในปุ๊บเนี่ยไปคุยกับหัวหน้าคุยปุ๊บเขาก็จะให้เป็น quest มานะฮะเป็น optional quest นะฮะให้เราเนี่ยไปล่านะฮะ Beotodus ม่วงนั่นเองนะครับผมนะไปล่า Beotodus ม่วงนะฮะพอทำนะก็ออกออก expedition อะไรไปก็ไปทำ optional quest อันนั้นนะครับผมนะพอทำเสร็จปุ๊บนะฮะ ก็กลับมาคุยกับหัวหน้าเผ่านะแล้วเขาเนี่ยก็จะให้มาเป็นฮะ Trailraider Signal นั่นเองนะครับผมง่ายๆ เป็นอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วนี่ก็คือ gadget ทั้งหมดของ Monster Hunter World Iceborne ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปนะวิธีปลดล็อกอุปกรณ์แมวนั่นเองนะฮะหวังว่าจะมีประโยชน์นะสำหรับคนที่ติดนู่นติดนี่เกี่ยวกับจุดนี้นะครับผมนะก็แน่นอนนะคลิปต่อไปกำลังจะมานะเป็นเกี่ยวกับอาหารนะครับผมนะฮะเป็นเกี่ยวกับอาหารนะฮะก็ขอบคุณมากๆที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมหวังว่าคลิปเนี่ยจะมีประโยชน์นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับกับ Monkey Gaming นะครับผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากๆครับ